สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีชาวราศีกุมและลัคนากุมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading เช่นเดิมค่ะ ก็ครั้งนี้เราจะมาพูดคุยกันตรวจดวงชะตาของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในเดือนเกิดของท่านนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดนะคะ ผู้อ่านก็ขออวยพรให้กับชาวราศีกุมนะคะ ทุกท่านที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ได้รับโชคลาภ ได้รับเงินทอง ได้รับของขวัญอันล้ำค่า ได้รับทรัพย์สิน นะคะ มรดกมากมายมหาศาล เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ได้มีคู่ครองนะคะ ใครที่โสดอยู่ก็ขอให้เจอคู่แท้นะคะ ใครที่มีความรักคลุมเครือนะคะ ก็ขอให้จบสิ้นปัญหาไปและเริ่มต้นชีวิตกับคนรักที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ จงพบแต่ความสุขนะคะ สมหวังสิ่งใดนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ ร่ำรวยเงินทองแล้วก็มีความสุขนะคะ โชคลาภยิ่งๆขึ้นไปตลอดทั้งปีเลยนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ผู้อ่านก็เป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้เช่นเดิมค่ะ ไพ่ก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะคะ อย่างไพ่ตัวตนของชาวราศีกุมคุณได้ไพ่เหรียญนะคะ 8 เหรียญ ซึ่งเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากค่ะ เทียบในเรื่องราวของได้เหรียญมาเนาะ ก็จะเป็นอะไรที่เหมือนบอกว่านะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีกุมเองเนี่ย ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงิน จะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินเข้ามา หรือว่าจะมีคนที่เขาเข้ามา support คุณ เข้ามาสนับสนุนคุณในเรื่องของการเงินนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนฝูง หรือว่าจะเป็นในเรื่องราวของคนรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของคนที่ดีลงานกับคุณด้วยอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าใครที่ทำมาค้าขายนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะลื่นไหล หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็จะมีเงินทองเข้ามามากมาย หรือว่าใครที่ชอบลงทุนนะคะ ก็เป็นช่วงของการที่คุณอาจจะต้องเก็บเกี่ยวหรือว่าซื้อเพิ่มลงทุนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องราวของไพ่เหรียญเนี่ยนะคะ จริงๆชาวธาตุลมก็ชาวราศีกุมก็เป็นชาวธาตุลมอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งมีไพ่ของตัวธาตุดินเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้อ่านมองว่าเดือนนี้คุณค่อนข้างมีความหนักแน่นในความเป็นตัวของตัวเอง มีความเชื่อมั่นมากขึ้นในการที่จะทำอะไรต่างๆนานานะคะ ปกติแล้วคุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่า เอ๊ะ จะลงทุนดีไหม จะซื้อดีไหม จะไปดีไหม จะทำดีไหมนะคะ เหมือนยังมีความลังเลตรงนี้อยู่ แต่ด้วยความพอมีพลังงานของธาตุดินเข้ามาเกี่ยวข้องในเดือนเกิดของคุณเนี่ย คุณมีความรู้สึกเหมือนว่าถ้าอยากจะทำอะไร คุณก็รู้สึกกับว่าอยากจะทำเลยนะคะ อยากจะซื้อเลย อยากจะลงทุนเลย หรือว่าอยากตัดสินใจไปเลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องลังเล ไม่ต้องรีรอนะคะ คุณจะมีความรู้สึกแบบนี้นะสำหรับไพ่ใบแรกเนาะ ทีนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของไพ่การงานกันบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยไพ่งานค่ะเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของไพ่การงานผู้อ่านมองว่าชาวราศีกุมเดือนนี้หากคนที่กำลังหางานทำหรือสมัครงานทำอยู่ สมัครงานอยู่นะคะ ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองเนี่ยได้ถูกเรียกไปสัมภาษณ์นะ มีเกณฑ์ไปสัมภาษณ์ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอาจจะไปอยู่ต่างถิ่น ที่ไม่ใช่ที่เดิมที่คุณอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะได้ไปสัมภาษณ์งานที่ต่างประเทศ หรือคุณอาจจะได้ไปสัมภาษณ์งานที่ ต่างจังหวัด หรืออาจจะไปสัมภาษณ์งานที่ค่อนข้างไกล บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน นะคะ เพราะคุณได้ไพ่ในเรื่องราวของอัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่8ไม้เท้า ได้ไพ่5ไม้เท้า อาจจะด้วยความที่ว่าเหมือนตัวคุณเองเนี่ย เหมือนแบบรู้สึก เบื่อหน่าย รู้สึกกระวนกระวาย รู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยมีความสุขกับที่ทำงานเก่า ที่ทำงานเดิมหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้ชาวราศี กุมในเดือนนี้ตัวคุณนะคะ เหมือนแบบอยากที่จะ เหมือนแบบเปลี่ยนงานอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆเปลี่ยนงานออกจากงาน คุณรู้สึกเหมือนกับว่าที่เดิมไม่ค่อย มี ไม่ค่อย คือน่าจะหมด passion ในที่ทำงานเดิมนะคะ จะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าความวุ่นวายด้วยความ เบื่อหน่ายในสิ่งที่ทำเดิมๆด้วยหรือเปล่า ความก้าวหน้าค่อนข้างช้าอะไรเงี้ยค่ะ เลยทำให้ชาวราศีกุมเดือนนี้ในเรื่องของคนที่มองหางานใหม่หรือสมัครงานใหม่น่ะ มีเกณฑ์ได้ถูกสัมภาษณ์ หากใครยื่นใบสมัครไปแล้วรอนิดนึงนะคะ ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ได้ไปสัมภาษณ์งานนะคะ แล้วก็เหมือนเขาพิจารณาในเรื่องเงินเดือน ในเรื่องเงินเดือนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกของคุณ ก็ได้มาด้วยเป็นไพ่8เหรียญนะคะ ไพ่8เหรียญเนี่ยการเงินอาจจะได้เขาเรียกว่าได้ตามความเหมาะสม หรืออาจจะได้มากกว่าที่คุณขอนะคะ จะเป็นแบบนั้นนะสำหรับคนที่มองหางานใหม่ คุณไม่ต้องลังเลค่ะ เพื่อนๆคุณยังมีความลังเลอยู่นะในเรื่องของการตัดสินใจ ผู้อ่านมองว่าการตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของชาวราศีกุมนะคะ ด้วยความที่คุณได้ไพ่8ไม้เท้านะคะ ได้ไพ่The Temperance ก็คือไพ่เปลี่ยนแปลงไพ่โยกย้ายนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Sun มาแบบนี้ ในเรื่องของการงานใครที่รองานอยู่ ใครที่อยากเปลี่ยนงาน ใครที่ รอ HR หรือว่ารอทางบริษัทอื่นในการติดต่อกลับมาอยู่ ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะคะ ตามเป้าหมาย หรือมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าได้งานตามที่คุณ รอคอยอย่างนั้นเองนะคะ อันนี้สำหรับคนที่หางานทำเนาะ รองานอยู่ รอเปลี่ยนงานอยู่อะไรเงี้ย คุณมีความสำเร็จได้เงินตามที่คุณร้องขอหรืออาจจะได้มากกว่าก็เป็นไปได้เนาะ แล้วก็สำหรับคนที่มีงานประจำอยู่แล้ว ผู้อ่านมองว่าหากใครเกี่ยวข้องเกี่ยวกับต้องมีลูกค้า ต้องได้ประสานงานกับคู่ค้า ต้องได้ประสานงานกับซัพพลายเออร์ หรือว่าได้ลงทุนใหม่ๆ หรือเกี่ยวข้องกับการทำสัญญา เดือนนี้นะคะ ถ้าคุณผู้อ่านมองว่าหากคุณมีเกณฑ์ได้ทำแบบนี้ เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ แล้วก็อาจจะได้คนที่เขา เรียกว่าได้ลูกค้าจากต่างถิ่นแดนไกล หรืออาจจะได้ลูกค้าจากคนที่เดินทางมาจากถิ่นไกลนะคะ หรือ ต่างสาขานะคะ หรือว่าอาจจะไม่รู้จักธุรกิจคุณเลย แต่อยากลองนะคะ ทำสัญญาหรือทำธุรกิจ กับชาวราศีกุมภ์นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของการงานต้องบอกเลยว่าชาวราศีกุมภ์เดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ดี ไม่มีปัญหาอะไร อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง อาจจะมีการเหมือนแบบว่า ลงทุนเพิ่มขึ้นมาบ้าง หรือบางทีอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องราวของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะคะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ยิ่งใครทำงานทางด้านเหมือนแบบค้าขายนะ ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีกำไรแล้วก็มีลูกค้าประจำนะคะ เข้ามาสนับสนุนนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องเรียกว่าได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ได้ลูกค้ารายใหญ่ถึงต้องแบบเขาเรียกว่าได้เลี้ยงฉลองกันเลยทีเดียวนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ลูกค้ารายใหญ่นะเพื่อนๆ หรือบางคนอาจจะได้คนที่แบบมาสนับสนุนคุณในเรื่องของการเงินน่ะ นะคะ หรือบางคนอาจจะมีคนมาเสนอนะคะ เรื่องธุรกิจให้คุณได้ทำธุรกิจ เปิดธุรกิจให้ หรือก็เพื่อให้คุณเนี่ยบริหารจัดการในเรื่องของธุรกิจด้วยหรือเปล่า บางคนอาจจะโชคดีตรงที่ว่าแฟนหรือว่าคนรักเนี่ยสนับสนุนคุณในด้านของการลงทุนให้ เปิดธุรกิจให้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าคุณมีไพ่6เหรียญตรงนี้ 8เหรียญ แล้วก็ไพ่เดอะซันนะคะ ผู้อ่านมองว่าคุณมีเกณฑ์การที่ได้เจอคนที่เขาสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นแฟน เป็นคนรัก หรือว่าเป็นเจ้านาย หรือว่าเป็นคนที่คุณรู้จักที่เขาไว้ใจคุณน่ะ ในการที่จะให้ทำธุรกิจให้ แล้วก็เขาจะเป็นคนลงทุนให้คุณ แล้วก็คุณเนี่ยบริหารจัดการนะคะ ในด้านธุรกิจนะคะ ค่อนข้างไปได้ดี แล้วก็ต้องบอกว่ารอนิดนึงนะคะ ตัวคุณเองอ่ะคิดว่าตั้งแต่เดือนเกิดคุณไปจนถึงครึ่งปีแรกเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยจนถึงประมาณสักเดือน มิถุนายน คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงขยับขยายสาขา หรือว่าสามารถที่จะทำให้คนที่เขาไว้ คนที่ทำให้คุณเนี่ยลงทุนให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่าได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ แล้วอาจจะมีการขยับขยายสาขาให้คุณเพิ่มเติม หรือตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ ที่เปิดธุรกิจเอง ทำธุรกิจเอง ลงทุนเองนะคะ แล้วก็มีการขยับขยายสาขา เพราะคุณได้กำไร ไพ่เนี้ยค่ะ เพื่อนๆต้องบอกเลยว่านะคะ ถ้าไพ่8เหรียญขึ้นน่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็ค่อนข้างเป็นเงินเป็นทองนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของเงินทองของคุณด้วย ว่าจะเป็นผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของการงานนะคะ ได้มีการปรับขึ้นเงินเดือน ได้มีการ ดูแลในเรื่องของรายรับที่เพิ่มขึ้น หรือว่าคุณได้กำไรจากการค้าขายเพิ่มมากขึ้นนะคะ จะเป็นประมาณนี้สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะสำหรับคนที่ทำงานทำธุรกิจก็ค่อนข้างที่จะไปได้ดี แทบจะไม่มีอุปสรรคเลย ถึงแม้จะมีไพ่ปัจจุบันของคุณจะมีความวุ่นวาย ความเบื่อหน่ายนะคะ รู้สึกเหมือนอยากออกจากงานอยากเปลี่ยนแปลงอยากอะไรบ้าง แต่ก็มันเป็นเพียงแค่ไพ่ห้าไม้เท้าค่ะเพื่อนๆนะคะ มันมีความรู้สึกแย่บางช่วงแหละนะคะ อดทนนิดนึงคิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งมาดูไพ่ที่หวานจับไปให้ในเรื่องของการงานนะคะ คุณได้6ไม้เท้า คุณได้3ดาบ คุณได้ไพ่4ถ้วยนะคะ มาทั้ง ธาตุน้ำธาตุลมนะคะ ธาตุน้ำธาตุลม ธาตุไฟนะคะที่เกี่ยวข้องกับคุณมาหมดเลยนะคะผู้อ่านมองว่าเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า บางครั้งก็รู้สึกมั่นใจในเรื่องของงานที่ทำบางครั้งก็รู้สึกสับสนบางครั้งก็รู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะเราจะอยู่ดีไหมเราจะไปดีไหมเหมือนตัวคุณกำลังคิดเปรียบเทียบอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะคะกับเรื่องราวของการงานของคุณนะคะ ถ้าใครมองว่าการตัดสินใจของตัวเองเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะไปดีไหมจะออกจากที่เดิมแล้วก็จะไปที่ใหม่เลยไหม ลองอยู่สักพักหนึ่งไหมคะผู้อ่านมองว่าถ้า3เดือนเนี่ยภายใน3เดือนพลังงานตรงนี้นะยังไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่เดิมคุณมีเกณฑ์ได้อาจได้ถูกปรับเลื่อนขั้นนะคะถึงแม้จะมีความวุ่นวายมีอะไรอย่างที่ผู้อ่านบอกอะมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอยู่ องค์กรของคุณหรือว่าบริษัทของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนความวุ่นวายมันก็เลยเหมือนมีเข้ามานะคะไม่ว่าจะแต่ละตำแหน่งแต่ละสาขาอะไรเงี้ยค่ะมันจะถูกปรับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นลองดูว่านะคะภายใน3เดือนนี้นะคะลองใจเย็นๆดูก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเพราะว่าไพ่บริวารของคุณได้8ไม้เท้าความที่ว่าอะไรอะไรต่างๆที่มันง่ายๆมันกำลัง จะผ่านไปนะคะความเรื่องความวุ่นวายอะไรเงี้ยเรื่องง่ายๆเริ่มจะเข้ามานะคะลองดูเพราะว่ามันมีไพ่6ไม้เท้ามันมีการถูกพิจารณาในเรื่องของตำแหน่งของคุณถูก เขาเรียกว่า ถูกจับตามองในการที่จะปรับเลื่อนขั้นของคุณเพียงแค่ว่าตัวคุณเองอาจจะต้องเขาเรียกว่าระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนนะคะเพราะคุณเป็นธาตุลมนะคะธาตุลมแต่ว่าเดือนนี้ที่ผู้อ่านบอกว่าคุณโชคดีตรงที่ว่ามีธาตุดินมาเกี่ยวข้องนะคะคุณต้องมีความหนักแน่นนิดนึงนะคะถึงบอกว่าอย่าอาจจะมีความลังเลบ้างอาจจะมีความเหมือนแบบพิจารณาในเรื่องระหว่างไปที่ใหม่หรืออยู่ที่เก่าลองดูก่อนค่ะ3เดือนนี้หากยัง รอดูก่อนเอาเป็นว่ารอดูก่อน3เดือนนี้อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงอะไรรอฟังข่าวเดือนเกิดของคุณผู้อ่านมองว่าหลังใครก็ตามที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์หลังวันเกิดของคุณไปลองดูนะคะไม่เกินเดือนมีนาเมษาคุณอาจมีเกณฑ์การได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการงานอาจจะถูกปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้หากปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วไม่พอใจตรงนั้นค่อยมาว่ากันอีกทีว่าคุณอยากที่จะเปลี่ยนงานนะคะผู้อ่านมองว่า ถ้ามองตามรูปแบบแล้วนะคะเดือนที่เหมาะสมสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยที่คุณจะเปลี่ยนงานผู้อ่านมองว่าเดือนพฤษภามีเกณฑ์การเปลี่ยนงานจะดีกว่านะคะพฤษภานะคะเพราะถ้าเปลี่ยนในช่วงของจังหวะเนี้ยความวุ่นวายมันจะมาต้องใจเย็นนะคะเพื่อนๆสำหรับชาวราศีกุมเนาะผู้อ่านอยากให้คำแนะนำแบบนี้ช่วงนี้ให้นิ่งๆไปก่อนทำงานไปก่อนนะคะใจเย็นๆไปก่อนอย่าเพิ่งที่จะตัดสินใจอะไรเพราะว่าคุณเองน่ะได้ไพ่เดอะซันไพ่เดอะซันเนี่ยเดือนเกิดของคุณเลยนะคะ ผู้อ่านมองว่าความสำเร็จมันมาแน่นอนนะคะ ความสำเร็จ ความมั่นคง ความมีชื่อเสียง ความโด่งดังในองค์กร ความที่ไม่มีใครจะล้มชาวราศีกุมภ์ได้ในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะมีความสำเร็จหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เพราะฉะนั้นรอก่อนนะคะ ให้ลองผ่านพ้นช่วงประมาณสักมีนาเมษาไปก่อนนะคะ เดือนที่ดีคือเดือนการเปลี่ยนแปลงนะคะ ช่วงประมาณที่ดีคือผู้อ่านมองว่ารอดูประมาณสักเดือนพฤษภามิถุนายนนะคะ ค่อยเปลี่ยนช่วงนั้นนะคะ มันถึงจะค่อนข้างให้คุณกับชาวราศีกุมภ์เนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องราวของการเงินกันบ้าง นะคะ การเงินของชาวราศีกุมภ์ค่ะ การเงินคุณได้8เหรียญอย่างที่ผู้อ่านบอก ไม่รู้จะอธิบายยังไง คำว่า8เหรียญมันแบบค่อนข้างดีมากอะนะคะ ผู้อ่านมองว่าเดือนนี้ในเรื่องราวของการเงินของคุณโชคลาภของคุณมันจะมาจากการทำงาน มันจะมาจากการลงทุน มันจะมาจากคนรัก คนสนับสนุน คน support คนดูแลนะคะ บุคคลที่ เกี่ยวข้องกับคุณอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะให้โชคให้ลาภ ให้ล่วงนะคะ เพื่อนๆล่วงหมดเลย นะคะ แป๊บนึงค่ะ คนที่จะให้โชคลาภกับคุณผู้อ่านมองว่าอาจจะเป็นคนรักของคุณด้วยซ้ำ เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนน่ะ ได้เงินก้อนมาลงทุนน่ะนะคะ คุณอาจจะเจอคนรักที่เขาเรียกว่า ชอบดูแล นะคะ ชอบดูแลในเรื่องราวของชีวิตของคุณก็ได้นะคะ เหมือนแบบอยากดูแลให้คุณมีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีเงินก้อนไว้ใช้ support ตัวเอง ไว้ใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ การเงินจะมาจากตรงนั้น แล้วก็จะมาจากการทำงานด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ขายบ้านขายรถ แบบว่าทำงานนะคะ ทำงานเกี่ยวกับการขายบ้าน การขายรถ การซื้อมาขายไป การทำธุรกิจแบบการค้าการขายนะคะ ค่อนข้างทำกำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะ ผู้อ่านเลยมองว่าหรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่า ขายคอนโดระดับ 2-3 ล้านได้ บางคนอาจจะขายรถได้ แล้วก็เพื่อนเหมือนกับว่าอาจจะอยากต้องการเปลี่ยนรถใหม่นะคะ โชคลาภก็จะมาจากนี่แหละค่ะ มาจากทรัพย์สิน มาจากการลงทุน มาจากคนสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยค่ะ ไพ่เนี่ย Wheel of Fortune ค่ะ เพื่อนๆที่คุณได้เนี่ยนะคะ ผู้อ่านมองว่ามันมาจากการที่คุณเนี่ยนะคะ มีหนึ่งละต้องเป็นคนที่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองนะคะ บางคนอาจจะเอาทรัพย์สินเนี่ยไปเขาเรียกว่าทำธุรกิจหมุนธุรกิจต่อธุรกิจนะคะ ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีเงินตรงนี้เข้ามา หรือบางคนได้มรดกนะคะ จากครอบครัวก็ไปแปลงสภาพเป็นการลงทุนเอาไปปล่อยเช่า เอาไปทำค้าขาย หรือว่าให้คนอื่นเช่าที่ดิน ให้คนอื่นเช่าบ้าน ให้คนอื่นเช่าแบบว่าเช่าอะไรดีอะ เช่ารถ เช่าคอนโด อะไรเงี้ยค่ะ6เหรียญนะคะ 6เหรียญก็คือตัวนี้นี่เองค่ะเพื่อนๆ ผู้อ่านมองว่ามาจากคนที่เขา สายเปย์อ่ะโอเคผู้อ่านพูดง่ายๆเลยคุณเจอสายเปย์อ่ะนะคะการเงินมาจากตรงนั้น10ไม้เท้า มาจากผู้ใหญ่สนับสนุนคุณนะคะ คือความเฮงอ่ะต้องเรียกว่าเฮงเลยอ่ะ6เหรียญ8เหรียญนะคะ The Wheel of Fortune คือผู้ใหญ่สนับสนุนผู้ใหญ่คำว่าผู้ใหญ่1เป็นไปได้จากบุคคลที่2บุคคลที่3นะคะ1ละที่ไม่ใช่พ่อแม่เรานะคะอาจจะเจอจู่ๆคนที่โสดอยู่อาจจะเจอหนุ่มที่เจอคนที่เขาชอบดูแลชอบ take care เจอสายเปย์ว่างั้นอยากได้อะไรก็ซื้อให้อยากได้อะไรจัดหาให้หรือในเรื่องของการงานคุณโชคดีได้รับโปรเจกต์ทำโปรเจกต์สำเร็จได้เงินก้อนโตเลยนะคะ6เหรียญตรงนี้ผู้อ่านมองว่าคุณจะได้เงินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะลองดูว่าถ้าเดือนเกิดของคุณเนี่ยได้เงินก้อนแรก เดือนต่อๆไปจะบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ1มาจากผู้บังคับบัญชา2มาจากคนรัก3มาจากลูกค้าการเงินของชาวราศีกุมเดือนนี้โดดเด่นจริงๆ นะคะในเรื่องของความร่ำรวยต้องบอกว่า พลังของการเงินมาโดดเด่นเลย นะคะ ทำอะไรก็บอกไปเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะ ที่จะเริ่มต้นลงทุนไม่ว่าจะเปิดกิจการของตัวเองทำธุรกิจของตัวเองหรือว่าลงทุนเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ต้องเยอะนะคะแต่อย่าลืมว่าการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะเอาเงินของเราไปลงทุนเนี่ยคุณควรศึกษาให้ดีก่อนนะคะศึกษาเศรษฐกิจศึกษาความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังจะลงทุนศึกษาในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคะเพื่อที่จะป้องกันในการสูญเสียนะคะไม่ได้หมายความว่า เพราะว่าต้องคิดนิดนึงว่านะคะการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบโดยรวมค่ะเพื่อนๆนะคะมันอาจจะตรงและไม่ตรงกับใครก็ได้แต่อย่าลืมว่านะคะด้วยความที่พลังงานตรงนี้มันขึ้นมาแล้วนะคะก็ลองดูว่าหยิบจับอะไรเนี่ยเป็นเงินเป็นทองก็ลองเริ่มต้นดูค่ะเพื่อนๆผู้อ่านเชียร์เลย8เหรียญไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณสำเร็จแน่นอนทีนี้เรามาดูในเรื่องราวของความรักกันบ้าง เรื่องราวของความรัก คุณเจอคู่แท้นะสำหรับชาวราศีกุมภ์ เพราะอะไร คุณได้อัศวิน คุณได้ไพ่ของเขาเรียกว่าได้ไพ่ของบุคคลขึ้นมา ได้ไพ่ Temperance คู่แท้ The Sun คู่ support คู่เกื้อหนุนนะคะสำหรับความรักคุณมีเกณฑ์ได้เจอคู่แท้คู่ที่สามารถทุ่มชีวิตให้กับคุณคู่ที่สามารถให้อะไรกับคุณโดยไม่ต้องการอะไรตอบแทน คู่ที่ จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณโยกย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนแปลงเจอปุ๊บอาจจะมีเกณฑ์ย้ายไปอยู่ต่างประเทศเจอปุ๊บอาจจะมีเกณฑ์ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเจอปุ๊บอาจจะมีเกณฑ์ย้ายไปอยู่ด้วยกัน เจอคุณดูแลคุณไปตลอดชีวิต เจอคุณเลี้ยงดูคุณไปตลอดชีวิต เป็นคู่แท้ของคุณบางคนเจอแล้วอาจจะแต่งงานเลย มีลูกเลย คนโสดดีใจด้วยจริงๆค่ะ เรามาดูกัน และทีนี้ผู้อ่านต้องบอกว่าอย่างนี้นะ ชาวราศีกุมนะคะสำหรับคนโสดอยู่นะคะ ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองเนี่ย อาจจะด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเจอคู่แบบ ปุบปับแต่งงาน Strange และเป็นคนที่ยอมคุณทุกอย่างด้วยอ่ะ คุณจะเจอคนที่เขาเอาใจคุณมากๆเลยนะ ถึงแม้เขาภายนอกคุณอาจจะเจอคนที่แบบเอ๊ะเงียบขรึมไม่ค่อยคุยไม่ค่อยอะไรเลย เงียบๆแบบดุๆ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาฟังคุณทุกด้านเลยนะ เขายอมคุณทุกอย่างเลย The Magician เนี่ยการเริ่มต้นสานสัมพันธ์เนี่ย นะคะ ชาวราศีกุม คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ดูผู้อ่านอยู่ตอนนี้ คุณมีเกณฑ์ที่ต้องเรียกว่าชาวราศีกุมเนี่ยถือไพ่ใบใหญ่ ถือไพ่เหนือกว่าคนรัก นะคะ Six of Ruffle ก็คือ6เหรียญ เจอความรักต่างวัย เจอความรักต่างถิ่นแดนไกล คนไม่ใช่บ้านเดียวกัน ไม่ใช่ถิ่นเดียวกัน เป็นคนต่างจังหวัด เป็นคนต่างประเทศนะคะ และเป็นคู่แท้ด้วย เป็นความรักที่แบบมีความอ่อนโยน มีความละมุนละไมตรงนั้น มีความรักแบบ เด็กๆ มีความรักแบบ love at first sight เป็นเหมือนแบบรักแรก เหมือนเจอแล้วรักเลยนะคะ อันนี้ต้องดีใจกับชาวราศีกุม นะคะสำหรับคนโสด เตรียมตัวสละโสดได้เลยเดือนนี้ เนี่ยเงินตรงเนี้ยมาจากสินสอด มาจากของขวัญอันล้ำค่า มาจากสิ่งที่คนรักของคุณให้ หรือต้องบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายมาดูผู้อ่าน ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองมีเกณฑ์การที่จะเจอผู้หญิงที่เขาเป็นคนที่แบบรักแฟนมากๆอ่ะ รักและหลงแฟนมากๆ อยากให้ทุกอย่างอ่ะ จะเป็นประมาณนั้นนะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ เดือนนี้ผู้อ่านมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่วางแผนแต่งงาน เอ้ามาอีกแล้ว ผู้อ่านมองว่าคุณมีเกณฑ์ได้ลูกแฝดนะ แฝดหญิงชาย ไม่งั้นก็แฝดแบบเป็นแฝดอ่ะ มีเกณฑ์ได้ลูกครั้งเดียวแบบแฝดเลยอ่ะ นะคะ วางแผนแต่งงานได้เลยนะสำหรับชาวราศีกุม ชาวส่อง 8 ดาบ 8 ดาบมา ไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องคิดมากค่ะ สำหรับคนที่มีคู่ คุณไม่ต้องกังวล ปัญหาทุกปัญหามีทางออก ถ้าคุณมองในเรื่องราวของการมีบุตรยาก ไปปรึกษาหมอ ถ้าคุณมองในเรื่องราวของฝ่ายครอบครัวฝ่ายชายฝ่ายหญิงจะรับได้ไหม ให้คุยกัน ให้มองหน้า ให้หันหน้าเข้าหากัน 8 ดาบหมายถึงว่าคุณหาทางออกเจอนะ แต่เพียงแค่ว่าคุณหาทาง แต่ว่าคุณมองไม่เห็น คุณเลือกที่จะยังไม่คุย 10 เหรียญมา แต่งงานเลยค่ะ มีบุตรได้เลย ยังไงผู้อ่านก็มองว่าคุณมีลูกแฝดแน่นอน 2 คน ไม่งั้นก็ถ้าคลอดแล้วต้องเป็นหัวปีท้ายปีนะคะ ผู้อ่านขอแสดงความดีใจกับชาวราศีกุมเดือนนี้นะคะ การเงิน การงาน ความรัก ความสุข ในเดือนเกิดของคุณรับไปเลยของขวัญอันล้ำค่า ผู้อ่านขอให้คุณมีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวย โชคดี เจอคนรัก เจอคู่ครอง เจอสายเปย์ ได้บุตรตามที่ต้องการ เจอคนรักที่รักและหลงคุณมากๆ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้กับผู้อ่านแบบนี้นะคะ แล้วเรามาเจอความ จะมาคุยกันในเรื่องราวของความรักในครั้งหน้าสำหรับไตรมาสตรงกลางเดือนกันค่ะ เพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ